ครั้งหนึ่งน้องภูเคยบอกว่า
ผมไม่มีแฟนครับ ผมไม่เคยมีแฟนเลยตลอดชีวิต แต่คนชอบบอกว่าผมมีแฟนอะทำไมไม่รู้
ไม่เคยมีแฟน แต่
ขอจีบได้ไหม เป็นแฟนได้ไหม ขอควงเธอไปอวดเพื่อนได้หรือเปล่า ตกลงนะ มาเป็นแฟนกับเรา โอเคแล้วนะห้ามเปลี่ยนใจ ขอบอกเลยว่าฉันไม่เหมือนใครเขา เธอคบกับเรารับรองว่าปลอดภัย ยิ่งเรื่องเจ้าชู้ยิ่งเรื่องหลายใจ รับรองว่าเราไม่มี
จีบหนักขนาดนี้สรุปแล้วเป็น
น้องชายไม่ใช่น้องชาย
นี่ไง
ไม่ใช่น้องชาย
นี่ไงเห็นไหมดูพูดอย่างเดียวเลยเนี่ย
就是哥哥เราเมนชื่อของอีกคนหนึ่งในมือถือแบบเป็นชื่อพิเศษไหมคะ
อืม
เนอะอ่ะโอเคมาเลยอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
การ
อะไรก็นั่นนี่คุณบอกเองว่าคุณเป็นพี่น้องกันแล้วก็ไม่เป็นพี่ชายน้องชาย
哎呦
แล้วเมมว่าอะไร
他说我们不是兄弟吗？你说的
พี่ เนอะ
โหไม่พิเศษเลยผมเขียนว่าบล็อกแบ็ค
ป๊อปแป๊กอ๋อ他写的是ป๊อปแป๊ก嗯
เนี่ย
ก็คุณเขาบอกเองว่าเป็นพี่ชายน้องชาย ผมก็ต้องเมมว่าเป็นพี่พาเวล
他说
อันเนี้ยเดี๋ยวจบไลฟ์ขอคุยหน่อย
他说
อันเนี้ยเดี๋ยวจบไลฟ์ขอคุยหน่อย
ฉันแงเธอก็ง้อทุกที ง้อฉันง้อฉันหน่อยนะ
我觉得
อุ้ยหนูทำอะไรอ่ะ
ไปอ่ะ我觉得
อุ้ยหนูทำอะไรอ่ะ
poohpavel พี่น้องแบบใด